สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลามาเดิกแหน่จักหน่อยจ้า ก็บ่น้อยละพี่น้อง สี่ทุ่มครึ่งจนสิห้าทุ่มละจ้า <laughs> เรื่องมันมีอยู่ว่า มันก็หิวข้าวยามเดิกนี่ล่ะจ้า ถ้าหิวมาละไผสินอนหลับล่ะพี่น้อง มีผู้ใดเป็นคือสาวปลาบ่จ้า ถ้าหิวข้าวละเป็นนอนบ่หลับ หำเหี่ยหำฮ้อนแต่นำกินข้าวจ้า เฮ็ดจั่งใดดี เฮ็ดจั่งใดดี นอนคิดหานั่นหานี่อยู่จ้าพี่น้องจ้า ข้อยสิกินหยังน้อ สิกินหยังน้อ คือสินอนหลับมื้อนี้วะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ วิถีคนสิใหญ่เมือหน้านี่ล่ะจ้า ไข่อุ้งปุ้งอุ้งปุ้ง เดี๋ยวนี้ตีออกตีออกปานอึ่งเผาแม่ไข่พุ้นเด้พี่น้องสาวปลา โอ้ย พอเอาไปถิ่มแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า เออ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันกับสาวปลาจ้า ผู้ใดมากินนี่จ้า เมนูรอบดึกปลากระป๋องจ้า ผักจุกๆ ผักเน้นๆ หอม สิว่าหอมหยังพี่น้อง บ่แม่นหอมแดงเนาะจ้ะพี่น้อง หอมม่วงซะ เอ้า หอมม่วงหัวใหญ่ๆ กัดใส่กัดใส่จ้ะพี่น้องจ๋า ยำปลากระป๋อง ป๊าด บักลูกโดดนี่มาเป็นสวนจ้า มาแบบจุกๆ เลยจ้า ลูกโดดนี่ ได้ใจคักจ้ะ แต่ว่าก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เอามาประดับบารมีจ้า มีผักหยังก็กินกับมันเบิด อันนี้เม็ดผักกระถินเด้นี่พี่น้องจ๋า เหลือใส่จากตำอันตำตีนไก่นะจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาก็เลยเห็นในตู้เย็นเอามากินกับปะ เข้าท่าเด้พี่น้องจ๋า ผักมื้อนี้ก็มีหยังอยู่ในตู้เย็นก็ใส่มามันเบิดละจ้ะพี่น้องจ๋า บักถั่วพงถั่วพูจ้า กัดเข้าโมมเข้าโมมเข้าหั่นตั๋วพี่น้อง วิถีคนจะผอมเขาทำกันแบบนี้แหละ เอาก็กินไปมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งอดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พรุ่งนี้ค่อยลดว่าซั่นว่า แฟนสาวปลาว่า อันเว้าจั่งซี้เว้ามานี่ตั้งแต่คบกันทีแรกจนสิ <laughs> ลูกใหญ่จนสิได้ผัวละว่าซั่นว่า <laughs> ก็ยังเว้าคำเก่าอยู่คือเก่าล่ะเจ้าของว่าซั่นว่า แฟนสาวปลาว่า เออ มันก็แม่นความเขานั่นล่ะ <laughs> ข้อยก็สิลดมานี่ตั้งแต่คบกันทีแรกๆ พุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ซุมื้อนี้ข้อยก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ เอ้า <laughs> มื้ออื่นลดอีหลีพี่น้อง เออ จริงๆ พี่น้องเป็นพยานให้สาวปลาเด้อจ้าว่ามื้ออื่นสาวปลาสิลดหุ่น สาวปลาสิบ่กินข้าวรอบดึกจ้ะ สิฟ้าวกินตั้งแต่หัวค่ำพี่น้อง เออ อีหลีจริงๆ จังๆ ล่ะจ้า อันนี้จะเป็นตัวป่วนประจำบ้านจ้า อันนี้ก็นอนดึกคือกันกับแม่ อันนี้บ่แม่นว่าหิวข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ลูกสาวนี่ถ้าได้ป้อนข้าวกันนี่คือได้ไห้จ้ะ ได้ฆ่ากันกินซุมื้อ ลูกผู้ใดเป็นคือลูกสาวปลา โอ้ สาวปลาละอุกละอังนำลูกกินข้าวพี่น้อง ผู้ใดมีเทคนิคอยากให้ลูกกินข้าวดีๆ ลูกกินข้าวหลายๆ ไผ มีอีหยังบอกสาวปลาแหน่จ้าสาวปลาจนปัญญาอีหลีจ้าเปียโนนี่แฮงเลี้ยงแฮงน้อยไปหนาพี่น้องข้าวบ่กินบ่แม่นว่าข้าวบ่กินสิกินนมได้แบบนี้พี่น้องนมก็กินไปเพราะปานนั้นจ้ะเอาไซมาใหญ่ก่อนมีตั้งแต่แม่นี่ล่ะบีออกบีออกอย่างเดียวโอ้ยน้อยลงน้อยลงจ้อยปานผีกระดูกย่างได้จ้ะพี่น้องลูกสาวน่ะว่ากินยาวิตามงอามินยาบำรุงยาส่งยาสร้างสรรพซื้อมาให้กินเบิดแต่เขาก็บ่กินโอ้ถ้ากินดีคือแม่นี่ ลูกสาวปลานี่จะแม่นสิอ้วนสิพี่พุ่นแล่นนำก้นย่าไวๆจ้ะพี่น้องจ้าอีย่าก็บ่กินข้าวแลงเด้จ้าเราก็ย้านเราอ้วนคือกันเอ้าแต่อีย่าก็ยังเฮ็ดได้เป็นหยังสาวปลาสิเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเริ่มมื้ออื่นนี่ล่ะเริ่มมื้ออื่นจริงๆสาวปลาสิลดน้ำหนักแล้วพี่น้องจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมาเป็นกำลังใจให้สาวปลาแหน่เด้อจ้าสาวปลาสิลดน้ำหนักจริงๆเอ้าผู้ใดมาเห็นรอบดึกหิวนำก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า